สวัสดีค่ะ มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ StarUK'Podcast นะคะ Welcome everybody to StarUK'Podcast นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องวีซ่าของการไปเที่ยวลัตเวียนั่นเองนะคะ หลายๆคนคงจะทราบนะคะ ตั้งแต่ทำคลิปมาก็พูดถึงลัตเวียค่อนข้างเยอะนะคะ ประเทศลัตเวียกับลิทัวเนีย ก็คือเป็นประเทศอยู่ในกลุ่มบอลติกนะคะ อยู่ในยุโรปของเรานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ การที่ไปเที่ยวลัตเวียนะคะ ก็จะต้องขอวีซ่านะคะ แล้วก็ขอวีซ่าในกลุ่มของเชงเก้นนั่นเองนะคะ พอขอเชงเก้นก็สามารถที่จะเข้าไปเที่ยวได้ในหลายๆประเทศและหนึ่งในนั้นก็ในกลุ่มบอลติกก็คือประเทศลัตเวียนี่เองนะคะ แล้วก็ของก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะ เหมือนประเทศยุโรปอื่นๆ เหมือนฟินแลนด์โนเวย์อะไรแบบนี้นะคะ ประเทศฝั่งโน้นก็จะแพงกว่าค่าครองชีพก็จะสูงกว่านั่นเองนะคะ ประเทศลัตเวียเป็นประเทศที่ค่าใช้จ่ายถูกลงมากว่าประเทศทางแถบสแกนดิเนเวียนะคะ แล้วก็การขอวีซ่านะคะ ก็มีการขอผ่านทางสถานทูตฮังการีนะคะ แล้วก็นัดวันกับสถานทูตเพื่อที่จะไปขอวีซ่านะคะ ก็คือทำการน่าจะไม่มีสถานทูตที่ออกวีซ่าได้ต้องขอผ่านสถานทูตฮังการีนะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารต่างๆนะคะ ค้นหาได้จากทาง Google นะคะ เตรียมเอกสารแล้วก็นัดวันเพื่อที่จะไปยื่นขอวีซ่าในการที่จะไปประเทศลัตเวียนะคะ แล้วก็ เขาจะไม่ค่อยมีบัตรคิว เขาก็จะต้องอ่า นัดวันนัดเวลานะคะ ต่างประเทศก็จะทำงานแบบนี้นะคะ แล้วอากาศของที่นี่นะคะ อากาศของประเทศลัตเวียเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างเหมือนเหมือนในยุโรปทั่วไปนะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ ความที่ หนาวบางวันนะคะ ก็อยู่ประมาณ แปดถึงสิบสอง องศานะคะ แล้วแต่ว่าการที่ ไปช่วงไหนด้วยนะคะ ถ้าเกิดช่วงไหนที่อุณหภูมิแบบซัมเมอร์นะคะ ก็ถือว่าประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะคะ องศาเซลเซียสนะคะ ก็เป็นประเทศที่ หนาวพอสมควรนะคะ อยู่ในทางตอนเหนือ นะคะ ทางตอนเหนือของยุโรปก็จะหนาวนิดนึง ก็อาจจะต้องเตรียมเสื้อโค้ท เตรียมหมวก เตรียมถุงมือนะคะ ใส่เสื้อผ้าที่หนาๆ ใส่พวก ตัว เทอร์โมนะคะ ใส่เสื้อผ้าไว้ด้านในหนึ่งชั้น เพื่อที่ให้ ร่างกายของเราได้เก็บความอุ่นไว้นั่นเองนะคะ จะได้มีความรู้สึกว่าไปเที่ยวได้สนุกนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมี plan ที่จะไปเที่ยวประเทศลัตเวียนะคะ ไปลัตเวียบินไป ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ ค่าใช้จ่ายประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนะคะ ต่อเครื่องบินที่เราบินไปนะคะ ก็มีหลายสายการบินแต่สายการบินที่แนะนำนะคะ ก็คือของ Finnair นะคะ ของ Finnair บริการดีมากๆนะคะ แล้วก็ราคาตั๋วก็ไม่ได้แพงมากนั่นเองนะคะ เราลัตเวียนะคะ ก็มีเมืองหลวงที่ชื่อริกา แล้วก็มีตลาดที่เป็น Central Market นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ที่ Old Town หรือว่าเมืองริกาประเทศลัตเวียนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ประเทศนี้คนค่อนข้าง friendly บางครั้งเขาก็เออไม่ได้ยิ้มเหมือนคนไทยเนาะ Land of Smile แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณได้ไปแล้วได้ไปลองชิมอาหารเขาแล้วได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขาแล้วนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่คุณหลงรักเลยทีเดียวนะคะ การบริการแท็กซี่ก็น่ารักนะคะ อยู่ใน บอลติกกรุ๊ปนะคะ ก็จะน่ารักมากๆนะคะ คนบริการแท็กซี่ คนที่ขับรถแท็กซี่ Uber อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เป็นอะไรที่อยากจะแนะนำถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักประเทศ นี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นประเทศที่ใหญ่มากแล้วหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำนะคะ ส่วนที่พักก็ถ้าถามว่าต้องพักที่ไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พักในตัวเมืองเลย หรือว่าพักในตัวเมืองหลวงที่ชื่อวาริกานี่แหละค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงมากอยู่ระหว่างประมาณ สองพัน สามพัน แบบนี้ก็หาได้นะคะ ต่อวัน ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างไปเที่ยวอังกฤษหรือไปเที่ยวสวีเดนไปเที่ยวแบบแถวฟินแลนด์อย่างเงี้ยค่าที่พักนะคะอยู่ประมาณ สี่ห้าพัน ขึ้นนะคะ แต่ว่าแถวลัตเวียค่าที่พักอยู่ประมาณพันกว่า สองพัน สามพัน อย่างเงี้ยก็คือโอมากนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงเหมือนที่บอกนะคะ แถวทางสแกนดิเนเวียนอย่างเดนมาร์กอย่างสวีเดนค่อนข้างที่จะแพงกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วก็ห้องอะไรก็ดูสะอาดดูดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะไปเที่ยวก็ลองค้นหาข้อมูลดูได้นะคะ วันนี้ก็เอาเรื่องราวต่างๆในการที่จะมาแชร์มาแบ่งปันใครที่อยากจะแบบไม่ต้องถึงกับย้ายประเทศแต่ว่าออกมาเจอโลกภายนอกบ้าง ออกมาจากประเทศไทยแล้วก็ ที่นี่นะคะก็เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะคะ ก็อยากที่จะมาลองชิมอาหารนะคะ อาหารของเขาก็มีหลายแบบนะคะ คนลัตเวียก็มีทั้งพวกของคาวของหวานอาหารหวานของเขาขึ้นชื่อมากๆนะคะ โดยเฉพาะช็อกโกแลตต่างๆ ขนมหวานต่างๆนะคะ แล้วก็พวกแบบผักดองพวกอะไรอย่างนี้นะคะ คล้ายๆมันไม่เชิงกิมจิ แต่มันมีความเป็นของที่ถนอมการวิธีการถนอมอาหารของลัตเวียนั่นเองนะคะ มีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็มีความ คล้ายความผสมผสานกันระหว่างความเป็นอิตาลี ความเป็นสแกนดิเนเวียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ลัตเวียเขาก็จะชอบทานชีสกันมากๆเลยนั่นเองนะคะ ชีสก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พวกซุปบรีทรูสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขนมหวานที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เป็นขนมหวานแบบหวานมากๆนะคะ แล้วก็มีเนื้ออบมีอะไรอย่างนี้นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับ ผักดองหรือว่ากระหล่ำดองนั่นเองนะคะ เป็น cabbage pickle นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ลัตเวียก็มีซีฟู้ดเยอะเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ทานเนื้อแล้วก็แบบเออเป็นคนเอเชียแล้วอยากไปเที่ยวลัตเวียแล้วว่าเอออยากทานซีฟู้ดที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ อาหารจำพวกซีฟู้ดนะคะ ก็วันนี้เป็นเรื่องราวที่อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับประเทศลัตเวียนะคะ เผื่อที่ใครยังไม่เคยรู้จักประเทศนี้อยู่ยังไงอยู่ที่ไหนนะคะ วันนี้ก็เอาเรื่องราวแบบนี้มาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง StarUK'Podcast แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ